เปิดตัว Vivo วาย เจ็ดศูนย์ ที โทรศัพท์มือถือ ห้าจี รุ่นประหยัดมาพร้อมกับ Exynos แปดแปดศูนย์ ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อย บาทจาก Vivo Xiaomi จดสิทธิบัตรกล้องหน้าหมุนได้แบบครึ่งวงกลม เป็นการซ่อนกล้องแบบเนียนๆสำหรับมือถือนะครับ ไม่ต้องมีการเจาะรูหรือมีติ่งอีกต่อไปแล้ว เปิดตัว Huawei MatePad Pro สิบสองจุดหก นิ้ว แท็บเล็ต Harmony โอ เอส ลำโพง แปด ตัว และรองรับการ S Pen สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะพาเพื่อนไปรู้จักกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ vivo ที่มีการเปิดตัวในชื่อแปลกๆนิดหน่อยแต่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม รวมถึงสิทธิบัตรการซ่อนกล้องที่น่าสนใจ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ Subscribe และแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo ที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้าจี รุ่นเริ่มต้นในตระกูลของ Vivo วาย เจ็ดศูนย์ เอส มีการเปิดตัวไปแล้วแหละในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวเริ่มต้นในจีนอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากได้โทรศัพท์มือถือ ห้าจี ในราคาที่เบาลงมากว่านั้น ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งรุ่นครับ ก็คือ วาย เจ็ดศูนย์ ที ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ครับ Vivo วาย เจ็ดศูนย์ ที ยังคงใช้ชิปเซ็ต Exynos แปดแปดศูนย์ เหมือนกับรุ่นพี่ก็คือ วาย เจ็ดศูนย์ เอส โดยชิปเซ็ตตัวดังกล่าวนะครับ เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่จาก Samsung ที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกัน ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพการใช้งานที่แรง และสามารถเล่นเกมกราฟิก ทรี ดี ได้โอเคด้วย ในเรื่องของ แรม ให้บนมาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ หก กิก ทำงานได้ในทุกประเภทนะครับ ในเรื่องของ แรม ตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีไม่ติดขัดเลย หน้าจอที่ให้มานะครับ เป็น Panel แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ดีไซน์แบบเจาะรูสำหรับวางกล้องเซลฟี่ที่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีหนอนมาบดบัง แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอแทน ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การแสดงผลของหน้าจอเมื่อเทียบกับตัวเครื่องจะอยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว กล้องหลังของ Vivo วาย เจ็ดศูนย์ ที มี สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์วัดระยะลึกตื้น สอง ล้าน และมาโคร สอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับโหมดการถ่ายภาพที่สามารถเลือกได้มากมาย ซูมได้ สิบ เท่า Night Scene Slow Motion กันสั่น อี ไอ เอส กล้องหน้าให้มา แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าให้มาเยอะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งทาง vivo เนี่ยเคลมว่าสามารถเล่นเกมดูหนังได้ต่อเนื่องยาวนานถึง แปด ชั่วโมง ถ้าใช้งานปกติก็ถือว่าใช้งานได้ข้ามวันสบายๆเลยทีเดียว สเปคเพิ่มเติมของตัว Vivo วาย เจ็ดศูนย์ ที รุ่นนี้ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus แรมแบ่งเป็น สอง รุ่น หก แล้วก็ แปด ROM ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ในส่วนของกำลังการชาร์จของแบตเตอรี่ สิบแปด วัตต์ Android สิบ Funtouch โอ เอส สิบจุดห้า Vivo วาย เจ็ดศูนย์ ที วางจำหน่ายแยกออกเป็น สอง รุ่น RAM แปด รุ่นเริ่มต้น RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาท และ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสามร้อย บาท เริ่มขายในประเทศจีนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ในประเทศจีนนะครับ ส่วนประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ว่า vivo จะนำเข้ามาขายหรือเปล่าในบ้านเรานะ มาต่อที่ข่าวนึงครับ มาดูการดีไซน์ในเรื่องของกล้องหน้าแบบใหม่กันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยมีแต่ภาพนิ่งเนาะ ภาพในส่วนของขยับหรือว่าภาพวิดีโออาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่มีให้เห็นนะครับระยะหลังมานี้นะครับ เราจะเห็นสิทธิบัตรที่มีการดีไซน์ที่แปลกไปของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตอยู่เนืองๆ ในส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นแบรนด์ของ Xiaomi นี่แหละที่มีการค้นพบรูปแบบการพัฒนาของหน้าจอหรือการซ่อนกล้องต่างๆมากมาย สิทธิบัตรดังกล่าวนะครับถูกพบโดยสื่อต่างประเทศก็คือ เก้าสิบเอ็ด Mobile ซึ่งมีการยื่นจดสิทธิบัตรไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ในสิทธิบัตรมีรายงานเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ในเรื่องของดีไซน์โมดูลกล้องแบบใหม่ก็คือหมุนได้ซึ่งมีลักษณะเป็นแผ่นครึ่งวงกลมที่สามารถหมุนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อเลื่อนกล้องออกมาใช้งานจากภายนอกตัวเครื่อง หรือเก็บเข้าไปในตัวเครื่องก็สามารถทำได้ และไม่จำเป็นต้องมีรอยบากหรือการเจาะรูไว้บนหน้าจออีกต่อไปนะครับ อย่างไรก็ดี Xiaomi ไม่ใช่เจ้าแรกนะครับที่ปิ๊งไอเดียตัวใหม่ตัวนี้ออกมาก่อนหน้านี้ทาง Oppo ก็ได้มีการจดสิทธิบัตรดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่ทราบว่าดีไซน์ในสิทธิบัตรดังกล่าวตัวนี้เนี่ยจะนำมาใช้จริงหรือเปล่า ถ้าหากมีความคืบหน้ามากกว่านี้ไว้มาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ ใช้ไอเดียแรงบันดาลใจมาจากครึ่งวงกลมนะครับ ซ่อนกล้องแล้วก็เปิดกล้องได้ มาต่อที่ข่าวนึงครับ มีการเปิดตัวแท็บเล็ตของทางหัวเว่ยนะครับ ในชื่อว่า Huawei MatePad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด แท็บเล็ตระดับพรีเมียมรุ่นล่าสุดที่คราวนี้เนี่ยมาพร้อมกันถึง สอง รุ่น หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ขนาด สิบสองจุดหก นิ้ว แล้วก็จอ แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดแปด นิ้ว พร้อมกับสเปคหัวเว่ยที่เคลมว่าแรงระดับน้องๆ พี ซี จนสามารถตัดต่องานวิดีโอแล้วก็เรนเดอร์ภาพ ทรี ดี ได้เลยนะครับ และยังมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon ถึง แปด ตัวด้วย Huawei MatePad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ขนาดหน้าจอ สิบสองจุดหก นิ้วนะครับ ใช้ Panel โอ แอล อี ดี ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Contrast หนึ่งล้านต่อหนึ่ง มีขอบจอที่บางทั้ง สี่ ด้านนะครับ จนทำให้พื้นที่การแสดงผลของตัวเครื่องอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในรุ่นของ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ จะปรับมาใช้หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี แทน แต่แลกมาด้วยค่า refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ด้วย แท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ที่เหมาะกับการใช้งานอุปกรณ์หน้าจอใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า ยู ไอ ของเขาเนี่ยค่อนข้างถูกออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับการใช้งานบน พี ซี แถมยังสามารถปรับแต่งวิดเจ็ตและแอปพลิเคชันต่างๆให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ตามใจ รวมถึงฟีเจอร์ล้ำๆอีกเพียบเลยนะครับ อย่างเช่น การแปลงแท็บเล็ตให้กลายเป็นหน้าจอเสริมของ พี ซี แบบไร้สายได้ และสามารถที่จะแสดงหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือบนจอแท็บเล็ตก็ได้นะครับ รองรับการใช้งานกับปากกา Stylus M Pen รุ่นใหม่สำหรับการจดและเขียนรวมถึงวาดรูปให้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมสะดวกที่หลากหลายเช่น การแปลงลายมือให้กลายเป็นตัวอักษร การปรับเส้นลากด้วยโทรศัพท์มือถือให้กลายเป็นเส้นตรงอัตโนมัตินะครับ ใช้ปากกาเคาะสองครั้งเพื่อเปิดโหมดต่างๆ หรือเป็นยางลบก็ได้ ถ้าต้องการใช้งานแบบจริงจังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดบลูทูธแม่เหล็กนะครับ ที่มีขนาดของตัวปุ่มกดเนี่ยแบบ full size เท่ากับคีย์บอร์ดทั่วไป และยังมีปุ่มเพิ่มสำหรับการใช้งานเพื่อ voice control ได้เลยนะครับ สเปคก็คือจะมาพร้อมกับการใช้งานภาพ render สามมิติได้ด้วยนะครับ โดยตัวนี้ใช้เป็น Kirin เก้าพัน อี รุ่นหน้าจอ สิบสองจุดหก นิ้ว แล้วก็ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ รุ่นหน้าจอ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ให้แรมมา แปด ครับ หน่วยความจุภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก รองรับ Wi-Fi หก Plus และมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นห้าสิบ มิลลิแอมป์ในรุ่นหน้าจอ สิบสองจุดหก นิ้ว และ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ในรุ่นหน้าจอ สิบจุดแปด นิ้วครับ กำลังการชาร์จแบบมีสาย สี่สิบ วัตต์ แล้วก็ไร้สาย ยี่สิบเจ็ด วัตต์ครับ มีลำโพงที่กระหึ่มมากจาก Harman Kardon ถึง แปด ตัวนะครับ ให้เสียงที่สะใจมากเลยทีเดียว กล้องหลังมี สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็ ทรี ดี ที โอ เอฟ กล้องเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซลครับ ราคากันบ้าง MatePad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด จะวางจำหน่ายในประเทศจีนนะครับ สี่ รุ่น แบ่งออกเป็นรุ่นย่อยๆ ก็คือ MatePad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น Wi-Fi หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนในรุ่นของ MatePad Pro สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ก็แบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อยเหมือนกัน MatePad Pro รุ่น สิบจุดแปด นิ้ว Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ณ ตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าจะมีการเปิดให้ Pre-order นะครับ ตัวแท็บเล็ตตัวนี้ด้วย และจะมีการวางขายในประเทศไทยนะครับสำหรับตัว MatePad Pro ในรุ่นของ สิบสองจุดหก นิ้วก็มีขายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจคิดว่าน่าจะเป็นในวันที่ แปด เดือน หก นะครับ หรือเดือนนี้เนี่ยแหละวันที่ แปด นะครับ ก็จะมีการเปิดตัวและให้ Pre-order กัน ส่วนรุ่นนี้จะมีราคาอะไรยังไงเนี่ยไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ดูเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย